นี่คือ Converse ที่ Karina aespa ใส่เปิดตัว และตอนนี้มีเข้าไทยเรียบร้อยแล้ว มาครับ คลิปนี้ผมจะพาไปส่องกัน รองเท้าที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้คือ Converse Omni Trainer และ Omega Trainer ครับ จริงๆมีอีกรุ่นครับที่ชื่อว่า Wave Trainer ด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยออกแบบมาโดยใช้แรงบันดาลใจจากรองเท้าวิ่งในยุค 80 ผสมกับความสมัยใหม่ จนได้เป็น sneaker หน้าตาวินเทจและร่วมสมัยในคู่เดียวที่หยิบไปแต่งตัวได้หลายสไตล์ ส่วนตัวผมเองครับเห็นเจ้า Omega Trainer ครั้งแรกที่ Karina ใส่เปิดตัวแล้วชอบมากครับ เพราะว่าหน้าตาดูเท่มากๆ แล้วยิ่งพี่หน้าใส่ก็ยิ่งอยากได้เข้าไปอีก ซึ่งพอได้เห็น 2 รุ่นที่เหลือแล้วเนี่ยก็คิดว่าออกมาดูดีเลยครับ น่าจะเป็นซีรีส์ Converse ที่คนชอบเยอะแน่ๆด้วยจุดเด่นหนึ่งของซีรีส์นี้ที่ผมชอบของทั้ง 3 คู่คือการเป็น Converse หน้ากว้างครับ ใส่เดินชิลแน่นอนก็ด้วยความมาจากรองเท้าวิ่งด้วยนั่นแหละครับ อีกอย่างหนึ่งคือราคาที่จับต้องได้แบบมากๆครับ อย่าง Omega Trainer เนี่ยคู่ละ 2,700 บาทเองนะ แค่นี้ก็ใส่รองเท้าแบบเดียวกับ Karina ได้แล้วครับ หรือจะเป็น Omni Trainer ครับก็คู่ละ 3,400 บาท และ Wave Trainer ครับที่คู่ละ 3,900 บาท เรียกได้ว่าราคาเป็นมิตรแบบสุดๆ ใครที่อยากเลือกสีครบๆ เข้าไปส่องในเว็บ Converse หรือสาขา Converse ทั่วประเทศกันได้เลยครับ